สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นสแต็ก
ท่าอะไรครับ
สามสามท่าสามสามสามนะครับ
โอเค
อย่างอื่นเอาแก้วออกมาสามใบนะครับ
ครับ
อย่างนี้นะ
ครับ
มีเก้าอยู่มีแก้วอยู่เก้าใบนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาเริ่มแบบช้าๆกันเลยนะครับ
โอเคครับ เริ่มจากโอเค
อย่างนี้นะครับ
ครับ
อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ
โอเค แบบนี้นะครับ แต่ต้องเพิ่มความเร็ว อ่าทีนี้กัปตันลองเพิ่มความเร็วสิครับ
ใช่ หนึ่งสองสามเสร็จแล้วครับ
อ่า เสร็จแล้วนะครับโอเค
ความเร็ว
ความเร็วนะครับขอ
แต่นักแข่งเขาเร็วกว่านี้ครับ
ช้าๆอีกสักครั้งนึงนะครับช้าๆอีกสักครั้งเริ่มจากด้านซ้ายมือก่อนนะครับ
ผม อย่างนี้นะครับ
เอามาตรงกลาง
แล้วก็ทางขวา
โอเค เวลาเก็บก็เก็บด้านซ้าย
เก็บด้านเดิมนะครับแล้วก็
โอเค
มาเก็บอันสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ
โอเค ทีนี้ลองโชว์แบบเร็วๆอีกสักครั้งนะครับ อ้าว
หนึ่งสองสามเสร็จแล้วครับ
พร้อม โอเค ก็ต้องใช้ความเร็วนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆต้องซ้อม
ซ้อมบ่อยๆนะครับ
โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย